ศาลแขวง เชียงใหม่ แบบเดียวกันเลยเหมือนกันเดะเลย ศาลยกฟ้องศาลบอกว่า โดยหลักแล้วที่ผมเล่าให้ฟังไงผู้ซื้อผู้ขายเนี่ยได้แต่ห้องแต่ไม่เคยได้รับผลประโยชน์ตอบแทนแต่กรณีนี้ ได้ผลประโยชน์ตอบแทน 8% ทั้งก่อนจ่ายตังค์แล้วก็หลังจ่ายตังค์แล้วก็ค่าเช่า เป็นเรื่องความผิดทางแพ่ง เนี่ย ครับไม่เข้าฉ้อโกง แต่ดันไปล่อเอาพรบเงินให้กู้เงินผมถามว่า 8% เนี่ยสูงเหรอ เขาคิด 15% ต่อปีนะครับไม่ใช่ต่อเดือนนะครับ ปรากฏว่าเมื่อวันที่เท่าไหร่ครับไปยึด 24 ไปอายัดทรัพย์สินเขาขณะที่ธุรกิจเขากำลังดำเนินไปกำลังประนีประนอมไกล่เกลี่ยคืออย่าลืมนะครับแพ่งก็คือแพ่งอาญาก็คืออาญาอย่าทำคดีแพ่งเป็นคดีอาญายังไงมันก็แพ่ง นะครับคำพิพากษาก็มีสืบเหมือนกันอันเดียวกันโครงการเดียวกันวิธีการเดียวกัน นะครับเราเนี่ยส่งข้อมูลนี้ไปให้กับ ดีเอสไอ 6 ครั้ง ท่านรู้ไหมครับ เหมือนโยนเข้าลงกระถังเลย ไม่ดูเลย ไม่มองเลย ไม่ได้สอบสวนเราเลยไม่ได้อธิบายเลย ก็อย่างที่ผมบอก คือ หลักการพนะเรื่องการสอบสืบสวนสอบสวนเนี่ย นะ2 วงเล็บ 10 2 วงเล็บ 7ต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐาน แล้วถ้าหากว่าเราตกเป็นผู้ต้องหา นอกจากแสดงความบริสุทธิ์ นอกจากแสดงความผิดแล้วต้องแสดงความบริสุทธิ์ด้วย นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยเราจึงอยากจะบอกว่าสิ่งที่ ดีเอสไอ เนี่ย ทำไปเนี่ยถูกผิดยังไม่ทราบ แต่สิ่งที่เราอยากจะเรียกร้องคือว่า รับฟังความเห็นของเราด้วย นะฮะรับฟังความเห็นของเราด้วย เราส่งให้ท่านไปเนี่ย ท่านดูบ้างหรือเปล่า นะข้อมูลทางธุรกิจท่านรู้ไหม ถ้าไม่รู้ผมจะไปหาท่าน นะครับ อย่าทำตามกระแสสังคมนะครับ ผมไล่เช็คบิลหมดแหละไม่ว่าเป็นใครอ่ะ ผมทำตามกฎหมายครับ ทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่ได้ทำในสิ่งที่ถูกใจ นะครับเพราะฉะนั้นการที่มาอายัดแล้วออกประโคมข่าว หาว่าเขาเนี่ยเข้าข่ายเนี่ยมันเสียหาย เสียหายต่อนักธุรกิจเสียหายต่อคนมาร่วมลงทุน 1,200 คน ไม่ใช่แค่80 คน หลังจากนี้ไปนะครับ ผมจะถามดูที่ว่าไอ้80 คนเนี่ยที่มันมาร้อง ดีเอสไอ เนี่ย เป็นใคร จะไล่ฟ้องให้หมดเลย ไม่ได้ขู่นะแต่ทำจริง วันนี้เนี่ยเขามาหาผมกราบเท้าผมนะ ถามว่าจริงหรือเปล่า เขากราบเท้าผมเลยเนี่ยกราบเท้าผมนะผมไม่ทำคดีให้นะเพราะผมงานเยอะ เขาบอกพี่ช่วยผมเถอะมินั้นผมเจ๊งแน่ สองคนพี่น้องมากราบเท้าอนันต์ชัย ผมถึงมานั่งดูคดีทั้งวันทั้งคืนนะผมถึงรู้ว่าอ๋อ มันเป็นกลยุทธ์ในการขาย นะคือคุณเอาเงินมาเป็นก้อนคุณก็ได้ดอกเบี้ยไปกำหนดระยะเวลาแน่นอนเพราะว่าการสร้างต้องสร้างให้เสร็จ เนี่ยเงินที่คุณได้มามัน cover พอดี 8% หลังจากนั้นพอขายเสร็จก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงมายื่นหนังสือร้องเรียนต่อท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพื่อให้ท่านเนี่ยบอก DSI หน่อยว่าฟังพยานหลักฐานของผมด้วย ตามปวิอาญามาตรา2วงเล็บ10วงเล็บ11แล้วเมื่อไหร่ผมเป็นผู้ต้องหาต้องแสดงความบริสุทธิ์ของผมด้วยนะครับ เนี่ย